ก็สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายไฮสคูล DxD นะครับ หลังจากที่การสนทนาระหว่างจักรพรรดิมังกรแดงเด็กกับเทพเจ้ามังกรออฟิส ดูท่าจะจบลงแล้วในตอนนั้น อาจารย์ของอิเซจึงได้พูดขึ้นมาว่า น่าสนใจจริงๆด้วยสิการสนทนาระหว่างเทพเจ้ามังกรกับมังกรสวรรค์ นี่ไม่ใช่สิ่งที่จะหาดูได้ง่าย ๆ เลยนะเนี่ย อาจารย์ได้นั่งฟังทั้งสองสนทนาการด้วยแววตาที่เป็นประกาย ดูเหมือนว่าอาจารย์จะชอบเรื่องพวกนี้มากระดับเข้าเส้นเลย แต่เอาเถอะตอนนี้ฉันเองก็ยังพอปล่อยให้คู่หูของฉันจัดการได้ หากไม่มีเด็กอยู่แล้วก็คงจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ตัวฉันจะตามบทสนทนาของออฟฟิศได้ทัน แต่ก็โชคดีจังเลยนะที่มีเด็กอยู่ใกล้ๆ และมันก็เหมือนกับมีเพื่อนที่เชื่อถือ และฝากผีฝากไข้เอาไว้ได้อย่างสบายใจ จนถึงกระทั่งคำถามข้อถัดไปของออฟฟิศที่เธอได้ชะโงกหน้าขึ้นมาเข้ามาใกล้ๆตัวฉัน ในตอนนั้นออฟฟิศได้เข้ามาใกล้ๆอิเซจึงได้พูดว่า เด็ก ตัวเจ้าน่ะจริงหรือเปล่าที่เจ้ากำลังจะกลายเป็นราชามังกรหื่นกามตัวบ้าตัณหา ออฟฟิศได้ถามคำถามนี้ด้วยความสงสัยราวกับว่าเป็นเด็กน้อยที่อยากรู้อยากเห็น ในตอนนั้นจักรพรรดิมังกรแดงก็เงียบไป เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ และในตอนนั้นออฟฟิศจึงได้ถามอีกว่า เราได้ยินมาว่าเจ้าสามารถข้ามขีดจำกัดของมังกรสวรรค์ไปได้ด้วย การจับหน้าอกของสาวๆมันจริงเหรอ ออฟฟิศก็ถามมาด้วยความสงสัย และในตอนนั้นจักรพรรดิมังกรแดงก็ยังคงเงียบเฉย แต่ในตอนนั้นออฟฟิศก็ยังพูดอีกว่า เข้าใจละเด็กหรือว่าเจ้ากำลังจะกลายเป็นราชามังกร ผู้เป็นตัวแทนแห่งหน้าอกทั้งมวลบนโลกใบนี้ พอออฟฟิศได้ถามเช่นนี้จักรพรรดิมังกรแดงก็ไม่ตอบอะไรกลับมา มันคงไม่มีใครรู้ได้ว่า ตอนนี้ร่างของมังกรของเด็กสิงสถิตอยู่ในบูเดเกียกำลังสั่นสะท้าน เพราะเขาพูดอะไรไม่ออกและค่อยๆทรุดตัวลง เหมือนกับว่ามังกรขาดออกซิเจน มังกรสวรรค์รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในตัว ไม่สิทุกอย่างที่ตนเองได้สร้างขึ้นมาชั่วชีวิตกำลังจะพังทลายลง เหลือเพียงแค่เศษซากด้วยคำพูดที่เสียดแทงจิตใจ ของเด็กสาวเทพเจ้ามังกรที่อยู่ตรงหน้า และในระหว่างนั้นจักรพรรดิมังกรแดงจึงได้พูดออกมาว่าอะเอ้ย แม้แต่เจ้าก็ยังไม่จริงใช่ไหมฮือฮือฮ่าฮ่าใช่แล้วล่ะข้ามันราชามังกรหื่นกามข้าทนไม่ไหวแล้วสติจะแตกแล้วโว้ยใครก็ได้ใครก็ได้ตามหมอมาให้ข้าที และจากได้ฟังคู่หูของเขาผู้เช่นนั้นอิเซจึงได้คิดในใจว่า เวรละเด็กได้รับความเสียหายทางจิตใจมากเกินไปแล้วนะยากดยาอยู่ที่ไหนฟ้าใจเย็นๆก่อนนะเด็กนี่ไงยา ทำใจดีๆเข้าไว้นะคู่หู ในขณะที่อิเซก็กำลังป้อนยาให้กับเด็กอยู่นั้น เด็กจึงได้หัวเราะออกมาด้วยความบ้าคลั่ง ชิบหายแล้วล่ะเด็กเริ่มพูดได้เป็นภาษาแล้ว และด้วยเหตุนี้อิเซจึงได้รีบเทยาที่อยู่ในขวดลงไปบนอัญมณีแทบไม่ยั้งจนในที่สุดเด็กจึงได้สงบสติลงและเด็กจึงได้พูดออกมาว่าขอบใจเจ้ามากนะข้าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะขอโทษด้วยยานี้มันใช้ได้ผลดีจริงๆเลยนะคู่หู หลังจากได้ฟังเด็กพูดเช่นนั้นอิเซจึงได้คิดในใจว่าเปราะบางเกินไปแล้วนะดูเหมือนว่าความหื่นกามของฉันจะทำให้มังกรสวรรค์ตนหนึ่งได้พังทลายลงไปซะแล้วและฉันก็ต้องขอโทษจริงๆนะเด็ก ในขณะที่อิเซก็กำลังรู้สึกผิดอยู่นั้นออฟฟิศจึงได้พูดขึ้นมาอีกว่าเราจะจับตาดูร่างสถิตของเจ้าคนนี้ต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะเด็ก ออฟฟิศได้จ้องตาของอิเซแม้ว่าดูภายนอกแล้วเธอจะไร้ซึ่งอารมณ์แต่อิเซก็ยังมองเห็นความสนใจในแววตาของเธอและในตอนนั้นอาซาเซลจึงได้ถอนหายใจพร้อมกับความโล่งอกก่อนที่จะวางมือลงบนไหล่ของอิเซ และพร้อมพูดออกมาว่าถ้าอย่างนั้นนะนายก็อนุมัติให้เธออยู่ที่บ้านหลังนี้สักพักหนึ่งสิเทพเจ้ามังกรออฟฟิศสนใจในตัวนายเชียวนะถึงฉันจะไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลสักเท่าไหร่ก็เถอะแต่นายก็ควรจะภูมิใจเอาไว้นะแค่เธออยู่ด้วยก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมอิเซ หลังจากได้ฟังอาซาเซลพูดเช่นนั้นอิเซจึงได้คิดในใจว่าการที่มีหัวหน้าของกลุ่มผู้ก่อการร้ายแถมยังแข็งแกร่งระดับลาดบอสมาให้ความสนใจมาน่าภาคภูมิใจตรงไหนฟ้าไอ้อาจารย์บ้าแต่อย่ามาปัดความรับผิดชอบหน้าด้านๆแบบนี้นะเด้ ในขณะที่อิเซก็กำลังคิดเช่นนั้นลีอาร์จึงได้พูดออกมาว่าถ้าตัวอิเซไม่ขัดข้องอะไรพวกเราทุกคนก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะแต่พวกเราก็ควรจะระมัดระวังตัวอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นพวกเราทุกคนก็จะหันอาวุธไปใส่เธอแบบไม่ลังเลเลยและไม่ยั้งมือในทันทีแต่ถ้ายอมรับกันได้ก็ตกลงตามนี้นะคะอาจารย์อาซาเซล เมื่ออิเซได้ฟังแฟนสาวของเขาพูดเช่นนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าลีอาร์เองก็โอเคงั้นเหรอดูเหมือนว่าเธอจะสนใจในจุดประสงค์ของออฟฟิศอยู่ไม่น้อยแต่ถ้ามีอะไรเป็นกุญแจสำคัญหรือว่าหลักฐานสู่การกำจัดคาออสปินเจตให้สิ้นซากก็คงจะหนีไม่พ้นตัวเธอคนนี้โอกาสงามๆแบบนี้ถ้าไม่คว้าเอาไว้ก็คงจะไม่ได้ถ้าเราได้เกลี้ยกล่อมเธอผู้เป็นหัวหน้าดีๆการนองเลือดก็คงจะจบลงและเหลือไว้เพียงแต่ความสงบสุข แต่ว่าจะเอายังไงกับทางฝั่งโจโฉดีล่ะเจ้านั่นมันก็คงจะไม่มีทางหยุดความทะเยอทะยานอยากแบบง่ายๆซะด้วยสิยังก่อเรื่องไม่หยุดหย่อนโดยไปสอนผู้ใช้เซคิเกียคนอื่นๆให้ใช้ มาลาดเบเกอร์ได้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดตอนนี้ความคิดของออฟฟิศมันก็เป็นตัวแปรที่สำคัญในการเปลี่ยนขั้วอำนาจและการตัดสินใจของเธอนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับตัวฉันงั้นเหรอ เว้ยเว้ยเว้ยทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ฟ้าตูก็แค่อยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับทุกคนเองนะ แล้วทำไมทุกคนถึงได้โยนภาระอันหนักอึ้งที่มีชะตากรรมของโลกเป็นเดิมพันมาไว้ที่ตูด้วยล่ะ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่เสียงในจิตใจของอิเซ ไม่มีใครสามารถได้ยิน ยังไงก็ตามอิเซก็ต้องยอมรับข้อตกลงในครั้งนี้ และยอมให้ออฟฟิศอยู่บ้านอยู่ดี เมื่ออิเซเขาได้คิดเช่นนั้นแล้วเขาจึงได้พูดออกมาว่า ตัวผมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แค่เธอไม่มารบกวนเวลาผมอ่านหนังสือสอบก็พอแล้วครับ เมื่ออิเซได้พูดเช่นนี้ อาจารย์ของเขาจึงได้วางมือลงบนศีรษะของเขาพร้อมกับลูบเบาๆอย่างเห็นใจ ฉันขอโทษด้วยนะอิเซ ที่ต้องยกภาระอันหนักอึ้งให้กับนายได้แบกรับเอาไว้อีกแล้ว ในทางที่นายก็กำลังเครียดอยู่กับการสอบอยู่แท้ๆ แต่ว่านี่มันก็เป็นหนทางที่ดีที่สุดที่จะหยุดการสู้รบที่ไม่จำเป็นลงได้ พยายามเข้าลา เมื่อได้ฟังคำขอโทษจากอาจารย์ของเขาอิเซจึงได้คิดในใจว่า ครับผมก็จะทำให้ดีที่สุด ก็อาจารย์ก็เป็นผู้มีพระคุณ พูดถึงกับก้มหัวขอร้องแบบนี้ จะไม่ทำได้ยังไงล่ะ หลังจากที่อาซาเซลได้ขอโทษอิเซแล้วเขาจึงได้หันไปหาออฟฟิศพร้อมกับพูดออกมาว่าถึงฉันจะไม่ได้อยู่ในฐานะที่พูดอะไรได้ก็เถอะแต่ว่านะออฟฟิศผู้โลกา เจ้าพวกนี้ก็กำลังเตรียมตัวสอบครั้งสำคัญ เพราะงั้นก็อย่าไปรบกวน ถ้าไม่จำเป็นเข้าใจนะ อาซาเซลก็ได้บอกเช่นนี้เอาไว้ล่วงหน้าไว้ก่อน เพื่อความเป็นห่วงอิเซลูกศิษย์รักของเขา และในตอนนั้นออฟฟิศจึงได้ตอบขึ้นมาว่า เข้าใจแล้ว ออฟฟิศก็เป็นเทพเจ้ามังกรที่ดูท่าทางที่แบบสบายๆจะอะไรก็ได้ แล้วในตอนนั้นคุโรกะจะได้พูดขึ้นมาว่างั้นตัวฉันจะอยู่เฉยๆแล้วกันนะเนียวณตอนนี้อิเซก็ไม่คิดเลยว่าพวกเธอทั้งสองคนจะทำตามคำขอร้องของอาจารย์ของเขาได้จริงๆหรอกนะ ในระหว่างที่อิเซก็กำลังมองดูทั้งสองคนอยู่ เลเฟก็ได้เข้ามาสะกิดตัวของอิเซพร้อมกับยื่นกระดาษและปากกามาให้ แล้วเธอจึงได้พูดออกมาว่า ฉันชอบการต่อสู้ของคุณกับเบลมากเลย ถ้าไม่เป็นการรบกวนขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ เมื่อได้เห็นการกระทำเช่นนั้นของเธอแล้วอิเซจึงได้คิดในใจว่าสรุปว่าเยดี้เป็นแฟนคลับของฉันเหรอทั้งที่อยู่ทีมเดียวกันกับวาลี่ที่เป็นศัตรูกันเนี่ยนะ ทีมของหมอนั่นทุกคนถึงจะแข็งแกร่งสุดๆแต่ก็ยังคงเดาใจได้ยากเป็นบ้าเลยแฮะเป็นพวกพิลึกกันทั้งนั้นเลย ถ้างั้นตอนนี้ก็ควรจะตอบว่าโอเค อิเซได้พยายามที่จะฉีกยิ้มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ในตอนนี้ และเซ็นชื่อตนเองลงไปได้แล้วบ้านเฮียวโดจึงได้ต้อนรับแขกที่ชวนปวดหัวเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านเพิ่มขึ้นมาอีก แต่อย่างน้อยจนกว่าจะถึงวันสอบแล้วนะ หลังจากการสนทนาในวันนี้ได้จบไปเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปแล้ว 2-3 วันตั้งแต่เหตุการณ์นั้นได้เกิดขึ้นณตอนนี้ออฟฟิศได้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านเฮียวโดแบบชั่วคราว ซึ่งวันวันหนึ่งเธอไม่ได้ทำอะไรมากนอกจากนั่งอยู่เงียบๆตรงมุมห้อง มองดูพวกอิเซติวหนังสืออย่างบ้าคลั่งทั้งที่เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์จะไปกินขนมกับน้ำชาที่แม่ได้ยกมาให้ไป ซึ่งมันก็เป็นภาพที่ทำให้สุขภาพจิตใจของอิเซมาได้ย่ำแย่ลงอย่างมาก มั่นใจได้เลยว่าคนอื่นๆก็คิดแบบเดียวกันกับอิเซ ถึงจะทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกคนเองก็เหลือบไปมองที่ออฟฟิศเป็นพักๆแต่ก็เชื่อเหอะไม่ว่าใครเองก็รวบรวมสมาธิอ่านหนังสือไม่ได้หรอก ถ้ารู้ว่ามีตัวหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อการร้ายมาจับจ้องจากด้านหลังอยู่อย่างนี้ จริงไหมล่ะ แต่อย่างน้อยเธอเองก็แค่นั่งอยู่เงียบๆตรงมุมนั้น ไม่ได้แผ่จิตสังหารอะไรออกมาด้วย และไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับพวกเราตกใจเล่น ส่วนคุโรกะ เลอเฟ สุนัขเฟนเรียว ตอนนี้กำลังเล่นอยู่ในสระในร่มบ้านของอิเซ และอิเซก็ได้กำชับกับพวกเธออยู่ตลอดเวลาว่าห้ามออกไปนอกบ้านเด็ดขาด เลอเฟและเฟนเรียวน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่คุโรกะเนี่ยสิ เธอจ้องที่จะหนีออกจากบ้านทุกครั้งที่คลาดสายตา คืนเธอไปปาเข้ากับกลุ่มพันธมิตรที่ดูแลเมืองนี้อยู่ มันได้ซวยตายกันหมดแน่พอดี แต่ก็ช่างหัวเรื่องนั้นมันเถอะ ตอนนี้ก็ควรจะเอาเรื่องสอบให้รอดก่อนดีกว่า ที่จำได้แล้วมันก็มีเพียงแค่ ชื่อของ72ตระกูลปีศาจ กฎข้อบังคับในการอยู่อาศัยบนโลกมนุษย์ มารยาทเวลาเมื่อเจอกับเผ่าพันธุ์ต่างๆ แล้วก็อะไรอีกฟ้าใช่ เรื่องของกลุ่มจอมมารเก่ากับกลุ่มจอมมารยุคปัจจุบัน เรื่องของพวกมังกร แล้วก็รายชื่อของเทพทุกองค์ของกลุ่มขั้วอำนาจด้วย ทั้งหมดนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้ว และยังเหลือเรื่องปัญหาการตรวจคนเข้าเมืองเศรษฐกิจแล้วก็พวกตำนานพื้นบ้านของแต่ละส่วนในโลกของปีศาจอีก แล้วตัวจะจำทั้งหมดได้ยังไงวะ แต่ดูเหมือนว่าอาการของโคเนโกะจังก็จะเริ่มดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่าวันนี้เธอได้ออกมายังนอกห้องเพื่อมาติวหนังสือกับพวกอิเซด้วย ในขณะที่พวกอิเซก็กำลังติวหนังสืออยู่นั้นแกสเปอร์จะได้พูดขึ้นมาว่า ไม่เป็นอะไรแน่นะโคเนโกะจัง แกสเปอร์ได้ถามออกมาด้วยความเป็นห่วง และในตอนนั้นโคเนโกะจังจึงได้ตอบว่าไม่ต้องเป็นห่วง ฉันไม่เป็นอะไร เมื่อแกสเปอร์ได้ถามเธอด้วยความเป็นห่วง แต่ปากของโคเนโกะจังก็บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร แต่สีหน้าของเธอก็ยังแดงแล้วก็ยังดูเหนื่อยๆอยู่ดี หรือนี่ก็คือตอนที่เธอก็กำลังต่อสู้อยู่กับความทรมานทางสัญชาตญาณของตนเองอยู่ ตอนนี้พวกเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะเจอหน้ากันหรือว่าพูดคุยกันตรงๆให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แย่จังเลยแฮะเวลาไม่ได้เห็นหน้าของคนในโกรธจังก็รู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตมันได้ขาดอะไรไป ระหว่างที่อิเซก็กำลังคิดเช่นนั้น ในตอนนั้นเลเวลจึงได้พูดขึ้นมาว่า ดูเหมือนว่าท่านอิเซก็จะสามารถตอบคำถามเกี่ยวกับเทพ แล้วก็กลุ่มของขั้วอำนาจต่างๆได้ ก็เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ต่อสู้โดยตรงมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ แต่ที่เป็นปัญหาจริงๆก็คือเรื่องเศรษฐกิจ ประเพณีแล้วก็ตำนานพื้นบ้าน เพราะว่าท่านอิเซก็เป็นมนุษย์มาก่อน ก็เลยไม่เคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้เลย แนวคิดของปีศาจอย่างพวกเราต่างจากพวกมนุษย์อยู่พอสมควรเลยค่ะ เพราะงั้นในเรื่องของเศรษฐกิจกับการบริหารก็น่าจะต่างกันด้วยนะคะ ถ้าท่านอิเซจำอะไรไม่ได้ ก็ให้ตอบโดยพยายามคิดดูว่า ถ้าเป็นพวกปีศาจจะทำยังไงนะคะ เมื่ออิเซได้ฟังน้องเลเวลพูดเช่นนั้น อิเซจะได้พูดออกมาว่าหมายความว่าลักษณะนิสัยของปีศาจแต่ละตระกูลก็แตกต่างกันด้วยสินะ ตัวอย่างเช่นตระกูลของเกมอรี่ก็ค่อนข้างที่จะใจกว้าง เขตที่ปกครองก็เลยอยู่กันแบบเสมอภาค แต่ว่าเขตปกครองของตระกูลอื่นๆ ก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นสินะ ถึงจะเคยเป็นมนุษย์แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปีศาจไปแล้ว เพราะงั้นการศึกษาประเพณีต่างๆของโลกปีศาจมันก็เลยเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับอิเซการสอบเลื่อนขั้นขึ้นมาด้วย แค่การสอบเลื่อนขั้นระดับกลางก็ยังคงยากระดับนรกแตกแล้ว ถ้าถึงเวลาสอบระดับปีศาจชั้นสูงจริงๆ หัวตูจะไม่ระเบิดตายก่อนหรือยังไงฟาเนี่ย ในขณะที่อิเซก็กำลังคิดอยู่นานและทันใดนั้นเอง อาเชียก็ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเดินไปหาออฟฟิศท่ามกลางสายตาที่ตกตะลึงของทุกคนในห้อง ในตอนนั้นอาเชียจึงได้พูดขึ้นมาว่า แค่น้ำชาก็คงจะเบื่อแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะไปเอาชาเขียวมาให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานตัวของอาเชียจึงได้ยื่นแก้วชาเขียวไปให้ออฟฟิศมันช่างเป็นเด็กสาวที่กล้าหาญอะไรขนาดนี้ และออฟฟิศก็ได้ยื่นมือไปหยิบแก้วจากอาเชียพร้อมกับดื่มเข้าไปโดยไม่พูดอะไร ตัวของอิเซก็ได้กระซิบข้างหูของเธอทันทีหลังจากที่เธอได้ส่งรอยยิ้มไปให้ออฟฟิศแล้วอาเชียได้กลับมาร่วมวงติวหนังสือต่ออีกครั้ง แล้วในตอนนั้นอิเซจึงได้พูดว่า กล้าไม่เบาเลยนะอาเชีย เมื่อได้ฟังคำถามเช่นนั้นอาเชียจึงได้พูดว่าคือฉันก็คิดว่าเธอก็ไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรมากหรอกค่ะ อย่างเมื่อคืนนี้อิเลน่าจังก็ยังชวนเธอไปเล่นไพ่ที่ห้องด้วยเลยนะคะ เมื่ออิเซได้ฟังคำอธิบายเช่นนั้น เขาจึงอยู่ในอาการตกตะลึงพร้อมกับเปล่งเสียงออกมาว่าฮะว่าอะไรนะ เอาจริงดิ เมื่ออิเซได้หันไปมองอิเลน่าแล้วก็เห็นเธอได้ชูนิ้วสองนิ้วขึ้นมาด้วยรอยยิ้มหน้าแป้น และเธอก็ตอบกลับมาว่าใช่แล้วล่ะอิจฉาใช่ไหมล่ะได้เล่นไพ่นกกระจอกกับเทพเจ้ามังกรเชียวนะ หลังจากที่อิเซได้พูดเช่นนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่าสุดยอดไปเลยจิตใจของเธอทำด้วยอะไรกันเนี่ยหรือว่าที่มิคาเอลเรียกให้เธอเปลี่ยนเอสก็เพราะว่านิสัยแบบนั้นของเธอกันนะและการที่อิเลนาเป็นคนสบายๆพูดคุยกับทุกคนได้มันก็ทำให้เธอเหมาะกับตำแหน่งตัวแทนของเผ่าเทพมากกว่าเลยทีเดียวและจากที่อิเซกำลังคิดอยู่นั้นคีบะจึงได้พูดว่าผมคิดว่าตัวเธอก็ต่างจากอุโรโบลอสตามตำนานได้กล่าวเอาไว้มากเลยนะครับ เมื่อคีบะได้พูดเช่นนั้นอาเคโนะซังก็ได้พยักหน้าเห็นด้วยกับสิ่งที่คีบะได้พูดพร้อมกับเธอพูดออกมาว่าฉันเองก็ว่างั้นแหละดูยังไงก็ไม่เหมือนกับเป็นมังกรที่เป็นตัวแทนของเคออสเอกอนันต์แล้วก็เป็นความว่างเปล่าเลยสักนิด เมื่อได้ฟังอาเคโนะจังพูดเช่นนั้นแล้วอิเซก็ได้คิดความเป็นจริงในข้อนี้มันก็จริงตัวของออฟฟิศไม่เหมือนกับเป็นเทพเจ้าผู้มีพลังที่ไร้ขีดจำกัดเลยถ้าเทียบกับเด็กแล้วหรือว่าเป็นเพราะเธออยู่ในโลกมนุษย์มาเป็นเวลานานจนสิ่งต่างๆในโลกใบนี้ได้เปลี่ยนแปลงตัวเธอกันนะและตอนนี้เทพเจ้ามังกรนั่นก็กำลังสนใจในตัวฉันอยู่ ในขณะที่อิเซก็กำลังคิดเช่นนี้อยู่เขาได้เหลือบไปมองที่ออฟฟิศแล้วก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ออฟฟิศก็กำลังนั่งจิบชาเขียวจ้องมองมาที่อิเซแบบตาไม่กระพริบเมื่ออิเซได้เห็นเช่นนั้นเขาจึงได้คิดในใจว่านี่เธอต้องการอะไรจากตัวฉันกันแน่เนี่ยและคำถามนี้ก็ยังคงอยู่ในจิตใจของอิเซต่อไปโดยที่ไม่รู้คำตอบอะไรเลยก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า